โดน แล้วครับ พอตีข้ามไปก็ต้องเขย่าเขย่าช่วยนะครับถ้าลากมาเฉยๆมัน ไม่ยอมกัดนะครับฉลาดมากปลาตัวนี้
ไปไม่ไร
ว่าซ้ำวะ คือว่าซ้ำไหมปลาไหม
ปลาที่
กัดผิดนะครับ กัดผิดไม่ซ้ำด้วย เอา ซ้ำอีก โอ้ เซียนเกิน มีกบกระโดดบ่มากบกระโดด มันถ้ากระตุกกระตุกยังกัดเนาะ
เพื่อเขย่าปลายขั้นมันกัด เขย่าแบบนี้นะ
โดนทีนี้โดนแล้ว โดนทีนี้ โดนแล้ว
จนได้
โดนจนได้
อะไรวะ อยู่ตั้งนาน โอ้ยวันไหนเรา
พอได้ครับ <laughs> พอตีข้ามไปก็ต้องเขย่าเขย่าช่วยนะครับถ้าลากมาเฉยๆมัน ไม่ยอมกัดนะครับฉลาดมากปลาตัวนี้ ครับ เขย่าไปเขย่ามานะครับหลงกลจนได้ครับผม เรียบร้อย กัดเป็นเขียดจั๊มนะครับผมนะครับ เขียดจั๊มนะครับสามารถ ตีได้ไกลมากๆครับนู่นนะครับตีไปฝั่งนู้นครับตีข้ามฝั่งไปเลยแล้วก็ ค่อยเคาะลงมานะครับแล้วก็กระตุกกระตุกกระตุกนะครับ กัดเลย เขียดจั๊มนะครับผมสายที มีเสียงนะครับเหยื่อจากค่ายจั๊มใบน้าเป็นหนึ่งครับผม สุดยอดครับ โดน แล้วครับ โดน แล้วครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ใสสวยครับ ตีข้ามฝั่งนะผมเฉียดจ้ำ ครับ ใสสวยแล้วครับผมเฉียดจ้ำสีชมพูนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับหมายคลองใหญ่นะครับ ตีข้ามฝั่งครับขึ้นชายาค่อยๆเคาะลงมานะครับ ตามออกมากัดเลยนะครับผม โอเค เฉียดจ้ำนะครับสายถี่มีเสียงครับเหยื่อจากค่ายจ้ำใบนะเป็นหนึ่งครับผม สุดยอดครับ